สวัสดีครับผม วันนี้นะครับจะมาทดสอบขับรถไฟฟ้านะครับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ว่าจะวิ่งกี่กิโลเมตร แล้วก็ จะใช้เงินกี่บาทนะครับ ใน ระยะที่เราวิ่งนะครับ วันนี้ก็คือ จะวิ่งจากแม่สอดอำเภอแม่สอดไปอำเภอพบพระนะครับ แล้วก็กลับมาอีกทีนึงครับ จะชาร์จแบตให้เต็มเลยนะครับ ใช้แบตให้เต็มแล้วก็ไป ไปถึงพบพระแล้วก็กลับมาชาร์จแบตอีกทีนึงนะครับ ว่า จะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ชาร์จแบตใช้เงินกี่บาทนะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าวิ่งระยะทางเท่านี้ แล้วก็ใช้เงินกี่บาทเราจะได้รู้นะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ จะใช้เวลาอีกประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะครับ จะแบบว่าจะเต็ม นะครับ แบตเตอรี่จะเต็มนะครับ อันนี้ที่ผม ขับก็คือรถ ยี่ห้อชื่อ เนต้านะครับ เนต้า วี ทู นะครับ รุ่น smart นะครับผม มันจะมีหลายรุ่นนะครับ อันนี้รุ่นที่ท็อปสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ ใช้ดีไม่ดีไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมใช้ ผมนี้แบบว่ายังไงนะ ซื้อที่ถูกกว่าที่แบบว่าจับต้องได้นะครับ เพราะว่าเงินก็ไม่มีเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็มาชาร์จแบตที่ ของการไฟฟ้านะครับ เขาบอกพี่มีพี่คนหนึ่งบอกว่าราคาจะถูกหน่อยครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่แบบว่าชาร์จถูกก็คือประมาณหลังสี่ทุ่มนะครับ จะราคาถูกครับ หน่วยหน่วยละเท่าไหร่วะนั้นสามถึงสี่บาทหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้ขอผมมาชาร์จแบตนี่ก็คือหน่วยละห้าบาทกว่านะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันนี้จะชาร์จแบตแพงหน่อยนะครับ <coughs> วันนี้จะจะทดลองวิ่งนะครับ ครั้งแรกนะครับ แบบว่าที่เอาแบบว่าจริงจังนะครับ ว่าจะวิ่งระยะทางเท่าไหร่ แล้วก็ จะใช้เงินกี่บาทครับ เดี๋ยวจะลงให้ที่ YouTube นะครับ เพราะว่าในนี้น่าจะ คลิปน่าจะยาวเกินนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาตัดต่อใส่ตัวนี้อีกทีนึงนะครับ ในคลิปเร็วนะครับ ถ้าเป็น YouTube นี่มันจะยาวเกินครับ แต่ก็ใส่พอดีพอดีได้นะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จแบตอยู่ที่แม่สอดนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ถ้าใครที่ชาร์จแบตนี่รอไม่ไหวก็ คือถ้าเหงาใช่ไหมถ้าถ้าไม่มีอะไรทำก็เข้าไปกินกาแฟข้างในนี้ก็ได้นะครับ ข้างในนี้นะครับ แล้วก็มีร้านข้าวร้านซักผ้าก็มีห้องน้ำก็มีนะครับร้านซ่อมรถก็มี <coughs> มีเยอะเลยนะครับ ที่สนใจก็ ซื้อได้นะครับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ มันจะประหยัดเยอะนะครับ จากปกติผมใช้ รถทั่วไปนะครับ ที่ Revo Rocco ของผมนะครับ จะใช้เวลาไอจะใช้ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่จะใช้งบประมาณสักเท่าไหร่นะ เดือนเดือนหนึ่งนี้จะใช้งบประมาณ ประมาณแปดพันแปดพันนี่น่าจะขั้นต่ำนะครับน่าจะแปดพันแปดพันถึงหนึ่งหมื่นประมาณแปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาทครับถ้าใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปของรถยนต์ ที่กินน้ำมันของผมนะครับ ประมาณแปดพันถึงหนึ่งหมื่นต่อเดือนนะครับคือก็เกือบเท่าเงินเดือนแล้วครับ แล้วก็อันนี้จะมาใช้เป็น รถไฟฟ้าเดือนหนึ่งนี้ตกอยู่ที่ประมาณสักพันห้าครับ ใช้วิ่งเยอะด้วยแล้วก็ขับไปมาเยอะใช้ในงานนะครับ <coughs> ลดลงไปสัก ลดลงไปเยอะเลยครับ น่าจะลดลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าครับ ไม่ใช่ลดลงไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าประหยัดเยอะนะครับ เราถ้ายิ่งขับเยอะมันจะยิ่งดีแล้วคือมันจะยิ่งประหยัดครับ คือมันเฉลี่ยนะครับคือมันบวกลบแล้วก็มันคุ้มค่ากว่านะครับถ้าขับเยอะนะครับ มันไม่ใช่ประหยัดกว่าหรอกมันคุ้มค่ากว่าเฉยๆแต่ว่าถ้าใช้สัก สิบปีประมาณนี้น่าจะประหยัดกว่าเยอะ ถ้าไม่เสียนะถ้ารถไฟฟ้าไม่ไม่เสียนะครับถ้าใช้ ดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ มันจะประหยัดประมาณ ถ้าเทียบเป็นรถยนต์ของผมรถยนต์ไฟฟ้านี่ก็ สิบปีนี้จะใช้เงินตัวประมาณล้านห้านู่นนะครับค่าน้ำมัน คือที่วิ่งวันละหนึ่งร้อยกิโลนะครับเทียบที่วิ่งวันละหนึ่งร้อยกิโลนะครับ จะใช้ประมาณล้านห้า <coughs> ใช้เงินเติมน้ำมันนะครับล้านห้า แต่ถ้าวิ่งแค่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่ว ห้าสิบกิโลเมตรต่อวันนะครับจะใช้ น้ำมันประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ แต่ถ้าใช้รถไฟฟ้านะครับสิบ สิบปีนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามแสนบาทนี่ครับประมาณนี้ครับ ตีตีที่สามแสนสามแสนเลยนะครับ แต่ถ้าใช้แค่ ถ้าใช้แค่ห้าสิบกิโลเมตร ต่อหนึ่งวันก็คือก็จะ ประมาณแสนกว่าครับสิบปีก็แสนกว่าหรือสองแสนประมาณนี้ครับไม่น่าเกินนี้ครับ เพราะว่ามันจะประหยัดกว่าเยอะ แล้วก็เราก็เอาสิบปีก็คือล้านห้าล้านห้าลบด้วยสามแสนเอาตีเป็นสามแสน ตีเป็นสี่แสนก็จะได้แล้วครับ รถไฟฟ้านะครับ ล้านห้า ลด ลบด้วยสี่แสนก็เหลือล้านหนึ่งแสนครับลบด้วยห้าแสนเลยครับ บวกค่าเสียหายค่าซ่อมประมาณนี้ครับ <coughs> จะประหยัดกว่าหนึ่งล้านครับถ้าหนึ่งปีนะครับ หนึ่งล้านที่หนึ่งล้านสองนู่นแหละครับประหยัดกว่าครับรถไฟฟ้าประหยัดกว่า แต่ถ้าใช้แค่ ห้าสิบกิโลเมตร ต่อหนึ่งวัน จะประหยัดเท่าไหร่นะ ประมาณห้าแสนถึงหกแสนครับประหยัดกว่ารถน้ำมันนะครับสิบปี ถ้าขับหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อหนึ่งวันนี่โอ้โห สิบปีนี่เท่ากับแบบว่าเสียค่าน้ำมันนี่ซื้อรถยนต์ใหม่ได้หนึ่งคันสองคันนู่นครับ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมใช้ได้แป๊บนึงนะครับ นี่ก็ มาชาร์จที่กับไฟฟ้านะครับ นี่ร้านกาแฟนะครับ อ๋อมาชาร์จที่กับไฟฟ้าไม่ใช่ชาร์จเครื่องของกับไฟฟ้านะครับแต่ว่ามาชาร์จที่ปานบาจางครับข้างบนนี่หมอไปไม่เห็นนะครับ สูงเกิน หมอด้านนี้แล้วกันนะครับอันนี้ปานน้ำมันนะครับผม อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับตัวนี้ ใครที่ไม่เคยมาก็มาได้นะครับ อันนี้มาชาร์จแบตใครที่ ไม่อยากอยู่ในรถ หรือว่า อยู่ไม่ไหวรอไม่ไหวก็เข้าไปกินกาแฟข้างในได้นะครับ กาแฟมีอาหารมีไก่ทอดมีข้าวมีครับผมราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็ รอบๆนะครับข้างข้างหน้านี่จะมีห้องน้ำแล้วก็เครื่องซักผ้า ร้านซักผ้านะครับผม ข้างหลังก็มีรถ มีที่เติมน้ำมันหลายที่นะครับ นี่ก็มีรถพ่วงรถสิบล้อพวกนี้นะครับ อันนี้แล้วก็ร้านซ่อมซ่อมรถยนต์นะครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับจะได้เห็นป้ายครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้จะวันนี้จะทดสอบให้ดูนะครับว่าวิ่งนี่ใช้ วิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรแต่วิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนี่ไม่รู้ไม่รู้นะครับเพราะว่าจะไม่ขับแบบนั้นคือจะทดสอบให้แค่ อยู่จากอำเภอโพพระอำเภอแม่สอดไปอำเภอโพพระแล้วก็กลับมาว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ <coughs> จะเอาแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ก็เก้าสิบสี่เท่าเดิมนะครับช้ามากเลย หรือว่ามาเออเลยว่าเนี่ย ที่จริงนี่ถ้าถ้าไม่สตาร์ทรถไว้มันจะชาร์จแบตเข้าไวนะครับ มันจะไม่ช้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือเก้าสิบห้าแล้วครับ ไอ้รถรถยนต์ไฟฟ้านี่ถ้าเวลาชาร์จแบตนะครับอันนี้จะบอกให้นะครับว่า ถ้า จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะชาร์จแบตช้าแล้วก็ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยนี่มันจะช้านะครับ แต่ถ้าชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะชาร์จแบตไวนะครับ แต่อันนี้นี่เก้าสิบห้านี่มันจะทำให้แบบว่าช้าไปเลยครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ช่วงแปดสิบถึง แปดสิบถึงอะไรนะครับแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะช้านะครับ <coughs> คือระยะทางนี้คือ หนึ่งถึงยี่สิบนี่มันจะช้าแน่นอนครับแล้วก็แปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ ปกติเห็นเขาลงในคลิปส่วนมากนี่เขาจะชาร์จที่ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะไวนะครับ แต่ของผมนี่จะชาร์จที่หนึ่งร้อยครับเพราะว่าวันนี้จะทดสอบวิ่งนะครับ วิ่งจากอำเภอแม่สอดไปอำเภอพบพระนี่ น่าจะประมาณห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบน่าจะห้าสิบนะครับ แล้วก็จากแม่ที่เดิมพบพระลงมาน่าจะประมาณห้าสิบเหมือนกันแล้วก็ไปมานี่รวมน่าจะประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับ แล้วก็จะดูว่ามันใช้เงิน ไปกี่บาทใช้แบตเตอรี่กินแบตเตอรี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวตอนกลับมาแม่สอดนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าใช้เท่าไหร่นะครับ เก้าสิบห้าอยู่เลยนะครับคุยไปตั้งนานแล้ว เวลาของเขานี่ นี่เหลือประมาณกี่นาทีนะครับ มันน่าจะตรงแบบเพราะว่าผมคุยเยอะคุยเยอะแล้วก็มันจะทำให้แบบว่า พลาดไปหน่อยครับ <laughs> นึกว่ามันมันกินเวลาเยอะอาจจะ เป๊ะๆก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็คิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับวันนี้นะครับฝนไม่ ฝนไม่ตกฟ้าไม่มันก็มืดๆอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า ก็ไม่ก็ไม่ใช่ว่าอันนี้ แต่บรรยากาศแดดไม่ร้อนนะครับวันนี้นะครับ อันนี้จะทดสอบวิ่งนะครับผม เดี๋ยวจะดู รออีกทีแบบว่าขับรถไปนะครับขับรถไปแล้วก็ จะถ่ายคลิปให้นะครับ ตอนนี้นะครับให้ดูนะครับว่าเราชาร์จแบบชาร์จแบบนี้นะครับผม มันไม่ยุ่งยากนะครับผม ใครที่ ใช้ไม่เป็นก็ เดี๋ยวถ้าซื้อรถแล้วก็ใช้เป็นแหละครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม นี่ให้ดูนะครับ รถผมนี่สีฟ้านะครับผม นี่ครับ มาชาร์จแบบที่นี้นะครับ ครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเหลือเวลาประมาณอีกหนึ่งนาทีนะครับผม หนึ่งนาทีของเขานี่น่าจะสองถึงสามนาทีนู่นนะครับผมว่านะครับ ใช้บ่อยแล้วครับ นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับดูตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ระยะทางที่จะวิ่งได้ประมาณตอนนี้เขาเขียนที่สามร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับแต่ว่าผมจะขับไม่ครบนะครับ แต่ลืม อันนี้จะกดกดไม่ได้ครับไอ้ทริปนี้นะครับ มันต้องกด แบบว่าเริ่มต้นสู่ใหม่นะครับเพราะว่าจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับ จากระยะทางจริงครับเวลากดนะครับมันต้องมาที่ ตั้งค่าใช่ไหมครับ แล้วก็รีเซ็ตข้อมูล การขับขี่นี้นะครับ ตอนนี้จากที่เก้า มาวิ่งได้ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรนะครับตอนนี้ถ้ากดปุ๊บมันจะลดลงไปนะครับ มันจะกลายเป็นศูนย์นะครับเริ่มต้นใหม่ครับ กดแล้วนะครับผม นี่ จาก เก้าสิบเอ็ดเหลือตอนนี้ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นะครับเดี๋ยวจะทดลองวิ่งนะครับวันนี้นะครับว่า จะใช้ระยะทาง ที่วิ่งไปนี่กี่กิโลเมตรแล้วก็ ใช้เงินกี่บาทครับ คือจะไม่วิ่งให้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือจะไม่วิ่งให้หมดสามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเมตรไม่หมดนะครับคือจะ แค่จะทดสอบวิ่งแค่ไป ไปอำเภอพบพระไป อำเภอแม่สอดไปพบพระนะครับผม ว่าผมวิ่งไปนี่กี่กิโลเมตรที่วิ่งไป แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าพบพระกับแม่สอดนี่ห่างกันกี่กิโลเมตรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะใช้เงินกี่บาทครับว่า ขับรถไฟฟ้าไปนี่จะใช้เงินเท่าไหร่วะ ในระยะทางที่วิ่งไปนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ แต่ระยะทางนี้ไม่แน่นอนนะครับน่าจะน่าจะร้อยกว่าหรือว่า น่าจะร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ นี่ก็แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วครับเดี๋ยวไปดึงออกก่อนนะครับ อันนี้ผมต้องปิดเครื่องก่อนนะเพราะว่าผมต้องปิด ตัดไลฟ์สดก่อนนะเพราะว่าผมต้องใช้แอปในโทรศัพท์กดนะครับ นี่ก็เต็มแล้วครับเดี๋ยวดึงออกครับ ไม่ดึงออกไม่ได้มันต้องกด กดอยู่การใช้จ่ายไอ้นี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับเวลาเราใช้ไฟเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกดอันนี้นะครับเราชาร์จไฟเราจะดึงออกใช่ไหมเราก็ต้อง กดอยู่การชาร์จด้วยนะถ้าไม่กดนี่คือจะดึงออกไม่ได้นะครับ นี่จะกดแล้วนะครับว่าจะใช้เงินกี่บาทนะครับ เราดูนะครับว่าวันนี้ใช้เงินกี่บาท ตอนนี้ ใช้ไฟประมาณ สิบสามจุดหกสี่หกแปดสี่ กิโลวัตต์หรือเปล่ากิโลวัตต์ฮาวหรือเปล่าครับ ใช้เงินประมาณเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ พอเรากดเสร็จนี่ก็ดึงออกได้เลยนะครับไอ้ดึงออกยากเหมือนกันนะเอามาต้องรอแป๊บหนึ่ง อันนี้นะครับดึงดึงเสร็จแล้วนะครับ ดึงเสร็จแล้วก็มาเก็บเข้าที่เดิมนะครับผม ให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมปิดนะครับอย่าลืมปิดฝาด้วยนะครับ ให้ปิดข้างล่างก่อนนะครับผม นี่ปิดแบบนี้แล้วก็ข้างบนก็ปิดข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดปิดได้นะครับ แล้วชาร์จแบตก็มีแค่นี้ครับแล้วก็ เตรียมตัวออกเดินทางต่อนะครับผม อันนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <coughs> แบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้ประมาณสามร้อยแปดสิบสองกิโลเมตรนะครับ แต่ว่าที่จริงมันไม่น่านะครับน่าจะประมาณแค่สามร้อยหกสิบหรือว่า ไม่น่าถึงครับ เอาตีแค่สองร้อยเห็นเขาลงในคลิปนี้ประมาณสองร้อยหกสิบนะครับอันนี้ระยะทางหลอกเรานะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับจะตั้งค่ารถแป๊บนึงครับอันนี้เวลาเราขับนี่ อันนี้มันจะเสียงเสียงเจี๊ยเตอร์คนเดินทางนะครับว่าผมชอบแบบว่าไม่เอาเสียงแล้วปิด ปิดนะครับผม อันนี้จะเลือกออกเดินทางแล้วนะครับผม จะถ่ายน้อยๆนะครับเพราะว่าขับรถนะครับถ่ายเยอะไม่ดีนะครับอันตรายครับ ไม่มีที่วางกล้องเลยครับ เกียร์เกียร์ก็จะอยู่ตัวนี้นะครับนี่ครับผมถ้าเราผลักขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ผลักผลักขึ้นไปข้างบนแบบนี้มันจะ ตอนนี้มาอยู่ที่เกียร์ พี นะครับแต่ว่าถ้าเราผลักขึ้นไปสูงสุดๆนี้ก็คือมันจะเป็นเกียร์ถอยนะครับนะครับผมเกียร์ถอยแล้วจะมีกล้องให้แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องเปิดไฟแผ่มานิดนึงนะครับเวลาถอยนะครับ นะครับผม ดูรถดีๆนะครับขับรถนะครับต้องไม่ต้องไม่ประมาทนะครับผม ก็แล้วก็ดึงลงดึงลงสุดๆแล้วก็กลายเป็นเกียร์ดีนะครับก็ปิดไฟพามาด้วย ก็เราก็เดินทางนะครับอันนี้จะออกจากแม่สอดเลยนะครับผม จะถ่ายให้เป็นบางช่วงบางช่วงนะครับจะไม่ถ่ายยาวๆนะครับ ขับรถนี่ก่อนจะออกนี่ต้องดูด้วยนะครับว่ามีอะไรมาหรือเปล่าแบบนี้นะครับ บางทีนี้เราออกไปนี่มาอันตรายนะครับ เขามองไม่เห็นเราเขามองเห็นเราแต่ว่าเขามาไม่ทันครับหลบไม่ทัน นี่จะกินข้าวเลยนะครับอันนี้จะเข้าวงเวียนนะครับผม อันนี้จะขับเบาๆก่อนนะครับเพราะว่าถ่ายถ่ายอยู่นะครับ เวลาแบตเตอรี่มันอยู่ที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันจะมันจะวิ่งแบบว่ายังไงไม่รู้อะ แรงหน่อย <coughs> มันจะ ผิดปกตินะอันนี้วงเวียนนะครับ เวลาขับรถเข้าวงเวียนนะครับผมแบบว่าเห็นหลายคนแบบว่าเขา รีบเข้าครับแบบว่ารถในวงเวียนยังไม่ออกเลยนะครับแบบว่ารีบเข้าแล้ว โอกาสชนกันก็มีนะครับเพราะว่าตามกฎหมายกฎหมายจราจรกฎจราจรนี่คือเขาให้ รถข้างในวิ่งไปก่อนแล้วก็ข้างนอกค่อยวิ่งเข้าไปนะครับ ถ้าไปบนดอยนี่แบบว่าคนเขาไม่ค่อยรู้หรือเปล่า เขาจะให้เขาจะไม่รอครับเขาจะไปก่อนเข้าวงเวียนแล้วก็ไอ้คนข้างในวงเวียนมันต้องรอ เอานะครับไม่ถูกครับ อันนี้นะครับวงเวียนนะครับอันนี้ พระเจ้าตากนะครับตัวนี้ นะครับผมจะออกไปด้านนี้นะครับไปอำเภอพบพระครับผม นี่นะครับขับรถแบบระมัดระวังนะครับผม นี่อันนี้จะเข้าเมืองแม่สอดนะครับหรือว่าไปริมเมืองนะครับ แต่ผมจะไปพบพระนะครับ วันนี้ระยะทางอยู่ที่ประมาณห้ากิโล ศูนย์จุดห้ากิโลเมตรนะครับ ก็อันนี้จะเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับผม จากวงเวียนนะครับตัวนี้อันนี้ก็ นี่ก็พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะขับยาวๆแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนไปถึงก็ จะ ถ่ายคลิปอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็ พอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ตัดตัดไปที่นู่นเลยนะครับ ตอนใกล้จบนะครับขอบคุณครับผม ครับผมตอนนี้กลับมาถึงแม่สอดแล้วครับไปพบพระมานะครับ ไปเมื่อกี้ระยะทางประมาณสี่สิบสี่ประมาณสี่สิบกิโลสี่สิบสี่ สี่สิบห้ากิโลนี่นะครับพบพระครับ พอต่อต่อไปนี่ผมไปสายล่างครับผม ตอนกลับนี้ก็กลับมาสายบน ระยะทางประมาณ ไปไปกับกลับมานี่เก้าสิบกิโลเมตรครับ จากพบ จากอำเภอแม่สอดไปอำเภอพบพระนะครับแล้วกลับมาถึงแม่สอดรอบนึงก็ ห้าสิบกิโลเมตร คือระยะมหาก็สี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับแต่ว่าผมไปกลับมานะครับไกลไปเก้าสิบกิโลเมตรแต่ระยะทางการวิ่งของผมก็คืออยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าจุดแปดกิโลเมตรนะครับที่วิ่งไปกับวิ่งมาคือ ผมวนไปในตัวเมืองแม่สอดประมาณสิบกิโลนะครับ วนไปวนมาไปโซนป้าในตลาดครับที่มาจากพบพระเขาติดขอติดรถมาด้วยนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตอนนี้จะมารอชาร์จแบตให้ดูนะครับว่า จากเมื่อเช้าที่ชาร์จแบตไว้เต็มร้อยแล้วก็ไปพบพระมากลับมา วิ่งระยะทางประมาณ หนึ่ง หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับว่าจะใช้เงินกี่บาทนะครับผม อันนี้ใช้ไฟฟ้าประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ วิ่งได้แค่หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ อันนี้จะมาชาร์จนะครับว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรนี่ใช้เงินกี่บาทนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะจะใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อนะครับผม เวลาชาร์จแบบนี้ต้องดูอันนี้นะครับขอผมไม่เข้าแอปอันนี้ ขอกาไฟฟ้านะครับผมแล้วก็กดที่สแกนนะครับนี่สแกนมันจะมีตัวนี้ ปิด ก็สแกนนี่ครับนี่ของเขา แล้วก็เราก็เลือกเลือกที่ ตัวนี้นะครับห้าสิบ เค วัตต์ขอผมใช้อันนี้นะครับ แล้วก็มันก็ต้องเอาไปชาร์จแบตเปิด ที่ชาร์จแบตนะครับ เวลาชาร์จแบตนี้ต้องดูดีๆนะครับ มาเข้าหรือเปล่า มาเชื่อมต่อ เริ่มชาร์จใหม่นะครับผม นี่ตอนเริ่มใหม่นะครับเมื่อกี้มือไปเผลอไปกดนะครับ ดูข้างในว่าได้หรือเปล่านะครับถ้าได้ก็คือ กดเริ่มนะครับ บางทีสายชาร์จเชื่อมต่อหัวต่อมันจะไม่ดีนะครับ เสียบแล้วก็มันไม่มันไม่เข้านะครับ แต่อันนี้เข้าแล้วนะครับอันนี้คือกำลังเตรียมชาร์จนะครับผม นี่ผมเข้ามาอยู่รออยู่ในรถแล้วนะครับ เพราะแบบว่ามันชาร์จแล้วก็มันมันจะบอกสถานะนะครับ อันนี้รอสักครู่นะครับเขาบอกว่ารอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันกำลังขึ้นแล้วครับรอแป๊บนึงครับอัปเดตอยู่นะครับ นี่ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่เก้าสิบ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตอนชาร์จไฟ สี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ถ้าถ้าเราจะใช้เราจะเราจะอยู่ก็คือเราต้องอยู่การชาร์จแล้วก็เราค่อยเดินสายชาร์จออกนะครับมาชาร์จออกไม่งั้นนี่มันจะเสียนะครับ ตอนนี้ก็ กลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากเมื่อกี้ หกสิบเก้า นะครับ จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ มาดูครับว่า มันจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับถ้ากับที่แบบว่าเราอยู่จากแม่สอดไปพบพระกลับมานะครับไปกลับมานะครับไปกลับ ใช้ระยะทางนี้อยู่ที่ วิ่งที่ เก้าสิบเก้าจุดแปด กิโลเมตรนะครับน่าจะ ตีไปที่กลมๆไปที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ หนึ่งร้อยกิโลเมตรนี่ จะใช้เงินกี่บาทครับ แต่แบตเตอรี่นี่หมดไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ว่าที่เป็น คิดเป็นเงินนี่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมารอดูสักครู่นะครับ รอรอให้ชาร์จแบตให้เต็มร้อยก่อนนะครับตอนนี้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวกลับมาดูต่อนะครับรอให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม จะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มาลุ้นกันว่ามันจะใช้เงินกี่บาทนะครับผม จากระยะทางที่วิ่งหนึ่งร้อยกิโลนะครับนี่ เก้าสิบเก้าจุดแปด กิโลเมตรนะครับ ตีเป็นหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับเพราะว่าเหลือแค่ร้อยกว่านิดๆเองครับเหลือประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับจะถึง หนึ่ง หนึ่งร้อยกิโลนะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราจะมาลุ้นกันว่าใช้เงินกี่บาทครับ เดี๋ยวต้องดูที่อ่านหน้าจอนะครับหน้าจอนะครับเพราะว่า ข้อมูลมันจะขึ้นที่หน้าจอครับตอนนี้ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะใช้ดูที่หน้าจอนะครับผม ว่าเสียเงินเท่าไหร่นะครับ การระยะทางที่วิ่งหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับผม หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับอันนี้ เก้าสิบเก้าจุดแปด กิโลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอนะครับผม ครับผมเรามาดูที่หน้าจอนะครับผม หน้าจอตอนนี้อยู่แค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะกดจะกดหยุดชาร์จแล้วนะครับผมเวลาจะหยุดชาร์จก็ต้องกดนี่นะครับจะดูชาร์จแบตนะครับ ว่าจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับนี่ใช้เวลาประมาณสามสิบหกนาทีนะครับผม ครับตอนนี้ สรุปแล้วนะครับ ว่าระยะทางวิ่งหนึ่งร้อยกิโลเมตร อยู่ที่ เก้าสิบห้าบาทนะครับผม หนึ่งร้อยกิโลเมตร ใช้เงิน เก้าสิบห้าบาทนะครับผม เก้าสิบห้าจุดศูนย์แปด บาทนะครับก็ตีไปที่เก้าสิบห้าบาทนั่นแหละครับไม่ไม่ถึงร้อยนะครับผม ระยะทางก็ เกือบเท่ากับหนึ่งกิโลหนึ่งบาทเกือบได้เนาะ ตีเป็น หนึ่งกิโลต่อหนึ่งบาทเลยนะครับเพราะว่า อันนี้เก้าสิบห้าบาทแต่วิ่งได้แค่หนึ่งร้อยกิโลเมตร โอเคนะครับอันนี้นะครับผม เห็นกันแล้วนะครับว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็ตอนนี้ก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับผม นี่ก็ เวลาจะใช้รถใหม่ก็ restart ที่ restart ที่ reset เหมือนเดิมนะครับจาก เก้าสิบเก้าจุด แปด กิโลเมตรนะครับ reset ปุ๊บมันจะเหลือที่ ศูนย์กิโลเมตรต่อศูนย์ ศูนย์กิโลเมตรเหมือนเดิมครับนี่นะครับผม สรุปแล้วก็รู้กันนะครับว่า หนึ่งร้อยกิโลเมตรก็ใช้เงินประมาณเก้าสิบห้าบาทนะครับผม คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมครับผมเอ้ใครที่ใครที่อยากจะรู้เรื่องอันไหนก็ถามมาได้นะครับเดี๋ยวทดลองทำให้ดูนะครับ ผมครับผม